สูตรดื่มน้ำอะไรช่วยลดไขมันได้แบบเร่งรีบแถมถ้าใช้สูตรนี้นะครับเพื่อนๆจะช่วยฟื้นฟูไตกระตุ้นหน้าใสชะลอวัยสุดๆเลยร่างกายเราถ้าเพื่อนๆอยากจะลดไขมันเร็วๆนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าร่างกายของคุณเนี่ยใช้พลังงานจากสองรูปแบบนะครับก็คือจากข้าวแป้งเส้นน้ำตาลก็คือคาร์โบไฮเดรตนะนี่ที่หนึ่งแล้วจะใช้อันนี้ก่อนเสมอนะครับก่อนที่จะไปใช้ไขมันเหมือนตู้เย็นที่เปิดง่ายหยิบของง่ายนี่คือแป้งน้ำตาลเส้นขนมปังซาลาเปาแต่ร่างกายเพื่อนๆจะใช้ไขมันได้ก็ต่อเมื่อร่างกายของคุณเผาแป้งเผาน้ำตาลเผาคาร์โบไฮเดรตเหล่านั้นไปหมดแล้วถึงจะเริ่มเปลี่ยนรูปแบบของการใช้พลังงานเนี่ยมาเป็นไขมันนะครับแค่เพียงเราลดแป้งลดน้ำตาลลดอะไรที่มันเกินความจำเป็นนะครับแค่นี้ร่างกายคุณก็จะปรับเปลี่ยนระบบพลังงานจากแป้งมาเป็นไขมันอาหารเนี่ยใครยังไม่รู้ว่าต้องกินอะไรนะครับผมทำภาพอินโฟกราฟิกอาหารเหรียญทองเหรียญเงินแล้วก็อาหารต้องห้ามสีแดงใครอยากได้แชร์แล้วไปขอใน ไลน์ แอดพิมพ์ว่าลดไขมันสูตรดื่มน้ำข้อที่หนึ่งนะครับดื่มน้ำยังไงลดไขมันไวสุดๆบำรุงไตกระตุ้นหน้าใสและชะลอวัยของหมอโอ๊คคือดื่มน้ำที่ไม่มีความหวานก่อนเพราะถ้าเกิดเราดื่มน้ำที่มีความหวานอย่างเช่นน้ำผลไม้นะครับข้างหลังผมถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าไม่มีน้ำตาลแต่จริงๆแล้วเขามีน้ำตาลนะครับแค่เขาอาจจะไม่ได้ใส่ไปเพิ่มหรือนี่ไซรัปช็อกโกแลตหรือสตรอเบอรี่ใส่นมนมช็อกโกแลตหวานนะครับดังนั้นเมื่อไหร่ที่คุณดื่มน้ำหวานดื่มน้ำผลไม้นะครับเพื่อหวังลดไขมันแบบนี้ไม่ work ไม่ได้บอกว่าห้ามดื่มแต่ถ้าคุณอยากจะลดน้ำหนักไวๆผมไม่แนะนำยกเว้นแต่ว่าเพื่อนๆไปวิ่งมาสิบกิโลนะเป็นบ้าเป็นหลังแล้วคุณจะดื่มน้ำผลไม้นิดนึงอย่างเงี้ยดื่มน้ำมะพร้าวหน่อยนึงได้ไหมได้แต่ถ้าวันนี้คุณไม่ออกกำลังกายเลยคุณเป็นเบาหวานคุณเป็นโรคอ้วนคุณเป็นไขมันพอกตับแล้วคุณดื่มน้ำผลไม้นะครับแบบนี้คุณแววที่จะลดเนี่ยยากนะครับนี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะครับดื่มน้ำสูตรนี้ลดพุงไวมากนอกจากไม่ดื่มน้ำที่มีน้ำตาลจริงๆไม่ใช่แค่น้ำผลไม้นะน้ำอัดลมก็มีน้ำตาลนะครับนมก็มีน้ำตาลแล้วมีอะไรอีกที่เราห้ามก็คือน้ำที่มีครีมหรือน้ำที่มีคำว่าครีมเทียมหรือจะเป็นผลิตภัณฑ์น้ำที่ลดน้ำหนักแต่เขาใส่คำว่าครีมเทียม non dairy creamer นะครับเพราะครีมเทียมถึงแม้ว่าปัจจุบันอาจจะไม่มีมาการีนแต่จริงๆแล้วยังมีอยู่นิดนึงมีอยู่ไม่ถึงหนึ่งกรัมผมย้ำนะครับใครที่ดื่มกาแฟลดน้ำหนักดื่มโกโก้ลดน้ำหนักแล้วมันมีคำว่า non dairy creamer ถึงแม้ว่าเขาจะเขียนว่าไม่มี trans fat เพราะตามกฎอย.
เขาห้ามให้ใส่ไม่เกิน หนึ่ง กรัม ดังนั้นนะเขาใส่ไปนิดเดียว คือไม่จำเป็นต้องระบุในฉลากแต่มีนะครับเป็น loophole ของการผลิตชากาแฟลดน้ำหนัก ซึ่งผมไม่เห็นด้วยนะครับ ข้อที่ สาม ครับ เลี่ยงน้ำที่มีน้ำตาลเทียม น้ำอัดลม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่าหมอโอ๊คดื่มไหม นานๆผมก็ดื่มที ถ้าคุณดื่มทุกวันงานวิจัยเขาพบว่านะครับ การที่คุณกินน้ำที่มีรสหวานแต่ไม่มีน้ำตาลเนี่ย มันจะกระตุ้นสมองให้เราอยากหวานมากขึ้น และอยากที่จะไปกินพลังงานมากขึ้นในวันนั้น ถึงแม้ว่าบางทีเขาอาจจะกระตุ้นหรือไม่กระตุ้นอินซูลินก็ตาม คุณดื่มน้ำอัดลมทุกวันนะ ดื่มบ่อยๆ ดื่มเยอะๆนะครับ คุณจะเสี่ยงกระดูกพรุนนะครับ เพราะว่ามันมีความซ่า มันมีความเป็นกรด ถึงแม้ว่าจะเป็นน้ำอัดลมที่ไม่มีน้ำตาล คุณก็เสี่ยงที่จะหิวมาก อิ่มยาก และกระดูกพรุน ข้อที่สี่ครับ ดื่มน้ำอะไร ลดไขมันไวสุดๆ และกระตุ้นหน้าใส แล้วก็ฟื้นฟูไตได้นะครับ คือการเลือกดื่มน้ำที่มีเกลือแร่นะครับ เพราะน้ำแร่มีเกลือแร่หลายอย่างนะครับ โซเดียม โพแทสเซียม แมกนีเซียม คลอไรด์ แมงกานีส ซึ่งเกลือแร่เหล่านี้สำคัญต่อการทำงานของทุกเซลล์ ผมไม่แนะนำให้คุณไปดื่มน้ำที่กรองด้วยระบบ reverse osmosis นะครับ reverse osmosis เป็นน้ำที่ทำให้กระดูกคุณพรุนเร็ว ตรงกันข้ามกับน้ำแร่ น้ำแร่อาจจะช่วยชะลอกระดูกพรุน แต่ที่สำคัญเลยคือเรื่องของเกลือแร่เนี่ยสำคัญมาก ใครที่เป็นความดันแต่ไม่ได้เป็นโรคไตนะ ถ้าได้เป็นความดันดื่มน้ำแร่ มีแมกนีเซียมนิดนึงนะครับ ก็อาจจะปรับลดความดันลงได้นะครับ เรื่องของแมกนีเซียมนะครับ เขามีฤทธิ์ลดและทำให้หลอดเลือดคุณยืดหยุ่นนะครับ ใครอยากศึกษาเพิ่มพิมพ์ว่าแมกนีเซียม ข้อที่ห้านะครับ ดื่มน้ำยังไงให้ลดสิวได้ ไม่ดื่มนมเพราะนมมีแลคโตส แลคโตสเป็นน้ำตาลที่เป็นเชื้อสิว ดื่มนมเป็นสิวนะครับ แล้วดื่มนมเยอะๆ มีงานวิจัยพบความเชื่อมโยงนะ งานวิจัยที่ญี่ปุ่น เพราะว่าคนที่ดื่มนมเยอะๆ นอกจากว่าจะเป็นสิวแล้ว กระดูกพรุนมากกว่าคนที่ไม่ดื่มนมอีก ดังนั้นดื่มน้ำอะไรให้ลดสิว ก็คือไม่เอาดื่มนม ดื่มน้ำแร่ หรือคุณจะดื่มชาเขียวไม่หวานแบบนี้ก็พอได้นะครับ อยากดูสูตรชาหมอพิมพ์ว่าชา แต่ถ้าจะให้ดีเลย มันมีสารอาหารตัวหนึ่งสำหรับสิว และภูมิคุ้มกันด้วย และลองโควิดก็คือสังกะสีนะครับ คุณไปหาสังกะสีเป็นอาหารเสริมได้นะครับนะ แต่ต้องไม่เอาซิงค์ออกไซด์ ห้ามซิงค์ออกไซด์ ผมไม่แนะนำนะครับ ผมแนะนำซิงค์คีเลต จะหาจากแหล่งไหนก็ได้ ไม่ซีเรียสนะครับ ของที่ผมกินจะมี quercetin ด้วยนะครับ เป็นสารสกัดจากหอมแดง ช่วยเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับ ใครอยากดูสูตรพิมพ์ว่าสังกะสี ข้อที่หก สูตรคำนวณการดื่มน้ำปริมาณให้คุณลดไขมันไวๆนะครับ หน้าใสชะลอวัยและที่สำคัญฟื้นฟูไตด้วยนะครับ ก็คือให้คุณตื่นนอนมาแล้วดื่มน้ำทันทีเลยนะครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะดื่มขวด ห้าร้อยซีซี หนึ่ง ขวดเลย ใครดูหมอคุณต้องสุขภาพดีขึ้น คุณต้องผอม คุณต้องหน้าเด็ก แต่อย่าลืมขอเป็นน้ำแร่แบบนี้ ห้าร้อยซีซี หลังคุณตื่นนอนคุณยังไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น คุณไปดื่มน้ำก่อน ง่ายนิดเดียวนะ แล้วเพื่อนๆลองสังเกตดูว่าในวันนั้นทั้งวันเนี่ยเราจะไม่ค่อยหิว ข้อที่เจ็ด สูตรดื่มน้ำทั้งวัน ดื่มยังไงให้น้ำหนักลงไวๆ หน้าใสฟื้นฟูไตนะครับ ก็คือคุณต้องดื่มก่อนอาหารอย่างน้อย ยี่สิบ นาที ปริมาณ สี่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ซีซี อันนี้เขาเรียกว่าเป็น front loading หรือบางคนก็จะเรียกว่า pre loading นะครับ การดื่มน้ำแบบนี้จะช่วยทำให้คุณย่อยได้ดีขึ้น และจะช่วยทำให้คุณอิ่มในมื้อนั้นได้มากขึ้นด้วย แต่ถ้าเราจะไปให้สุดเราอาจจะต้องเพิ่มวิตามิน อย่างเช่น วิตามินซีเรื่องของภูมิคุ้มกันนะ แต่หมอโอ๊คไม่แนะนำน้ำวิตามินที่มีน้ำตาลแต่มีวิตามินซีนะครับ ผมแนะนำว่าให้ท่านกินวิตามินซีจากแหล่งธรรมชาติ ฝรั่งกีวีพริกหวานนะครับมะขามป้อมเบอร์รี่เพราะมีวิตามินซีสูง วิตามินซีช่วยเรื่องสิวนะช่วยเรื่องภูมิคุ้มกัน ถ้าใครอยากดูสูตรวิตามินซีสกัดใกล้เคียงหรือธรรมชาติของหมอโอ๊คพิมพ์ว่าวิตามินซีธรรมชาติ ข้อสุดท้ายเลย สูตรลับดื่มน้ำสูตรนี้คุณจะพุงแฟบเร็วนะครับ และที่สำคัญนะ คุณอาจจะลดไตรกลีเซอไรด์ได้ก็คือ ดื่มน้ำพวกนี้น้ำ เอ ซี วี นะครับ Apple Cider Vinegar คุณจะลดไขมันได้ไวนะครับ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูไตได้ ซึ่งผมทำสูตรมาในคอร์ส ไอ เอฟ เพียบเลยว่าผสมกับอะไรได้ ผสมกับเกลือไหน ผสมยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเลือกนะครับ ให้คุณเลือกแบบออร์แกนิกนะครับ นี่ก็โอเคนะ ต้องมีคำว่า with the mother ด้วย โอเคไหมตูดคุณคุณ แล้วดื่มยังไง หนึ่ง ช้อนโต๊ะกับน้ำ สามร้อย ซีซี ดื่มผ่านหลอดนะครับ ดื่มน้ำอะไรชะลอกระดูกพรุนนะครับ เอาดื่มน้ำอะไรกระดูกพรุนก่อน ดื่มน้ำอัดลมเนี่ยกระดูกจะพรุนเร็วนะครับ ดื่มนมแล้วก็ดื่มน้ำหวาน ดื่มนมหวานเนี่ยกระดูกก็จะพรุนเร็วนะครับ หรือคุณดื่มกาแฟเยอะๆมากเกินไปก็จะกระดูกพรุนเร็ว ดังนั้นผมแนะนำเลยนะ ใครที่กระดูกพรุนนะครับ ใครที่เป็นผู้หญิงอายุมากกว่า สี่สิบ คุณต้องระวังให้ดีเลยก็คือเรื่องของอาหารที่เป็นกรดนะครับ และคุณต้องไปเพิ่มด่วนๆเลยคือวิตามิน เค สอง ซึ่งวิตามิน เค สอง มีเยอะในถั่วเน่านัตโตะ number one เลยลองไปฝึกกินกันนะ แล้วก็เรื่องของวิตามิน ดี สาม นะครับ ซึ่งนอกเรื่องลองทำสูตรน้ำเห็ดปั่นนะครับ เห็ดหลากชนิดแบบนี้ เห็ดมีวิตามิน ดี สอง นะครับ ถ้าจะให้ดีนะ คุณไปกินเห็ดแทนข้าว แล้วคุณจะผอมเร็ว คุณจะได้วิตามินดี คุณจะได้กากใย คุณจะได้เบต้ากลูแคน superfood เลยนะครับ เค สอง ไปเอาจากถั่วเน่านัตโตะ ถ้าคุณรู้ว่าคุณกระดูกพรุนอยู่แล้วนะครับ ไปเสริมวิตามิน ดี สาม และต้องมี เค สอง ด้วยนะครับ ใครอยากดูสูตรพิมพ์ว่า ดี เค นะครับ กินผักอะไรลดไขมันพอกตับได้นะครับ ผักที่จะช่วยท่านลดพุงได้เร็วๆนะครับ ผักใบพวกนี้ท่านกินได้หมดเลยนะ ท่านลดข้าวลงแล้วท่านกินผักที่มีใบแบบนี้นะครับ bok choy ออร์แกนิกนะเพื่อนๆครับ ถ้าจะให้ดีเลยก็จะเป็นพวกนี้นะครับ ผักตระกูลกะหล่ำหรือถ้าจะให้ดีเพื่อนๆต้องไปหากะหล่ำงอกที่ผมแนะนำนะ พวกนี้แต่พวกนี้ระวังต้องเอาออร์แกนิกนะครับ เพราะว่าอาจจะมียาฆ่าแมลงเพื่อนๆก็ต้องระวังต้องล้างกันให้ดี ผักตระกูลกะหล่ำพวกนี้นะครับเขาจะมีสารกลูตาไทโอนธรรมชาติ แต่ต้องเป็นพวกกลิ่นเหม็นๆกลิ่นฉุนๆนะครับมีสารซัลโฟโรเฟนเป็นสารต้านมะเร็งที่ดีมากๆ แล้วเขายังมีกลูตาไทโอนธรรมชาติด้วยนะครับแต่ให้คุณกินจากผักผลไม้ก่อนแล้วสิ่งที่ดีที่สุดเลยคือบรอกโคลีกะหล่ำดอกกะหล่ำม่วง Bok choy kale นะครับ หรือถ้าคุณไม่ชอบกินผักเลย ถ้าคุณจะหากลูต้ามากิน ต้องเป็นกลูต้า liposomal ถ้าจะให้ดีคือกลูต้าจากธรรมชาติให้ได้มากที่สุด ใครอยากศึกษาสูตรกลูต้าพิมพ์ว่ากลูต้า น้ำชากาแฟช่วยลดน้ำหนักได้ไหมผมบอกว่าถ้ามันมี non dairy creamer อันนี้คือส่วนตัวผมไม่ดื่มนะครับ มันจะมีน้ำที่มีวิตามินด้วยนะครับ อย่างเช่นน้ำที่มีวิตามินดี คือจริงๆแล้ววิตามินที่มีความเชื่อมโยงนะ มีบทบาทในการลดไขมันก็คือวิตามิน ดี สาม นะครับ เพราะเขาเป็นฮอร์โมนช่วยควบคุมการนำไขมันออกมาใช้นะครับ วิตามิน ดี สาม แต่มันก็มีน้ำวิตามิน ดี สาม เหมือนกัน แต่ท่านต้องดูให้ดีว่ามันมี ดี สาม กี่ ไอ ยู นะครับ เพราะว่าประเทศไทยอาจจะใส่ให้ได้น้อย และ ดี สาม เนี่ยเขาต้องดูดซึมกับไขมันนะครับ ดังนั้นตอบคำถามนะครับ น้ำอะไรช่วยลดไขมันได้ น้ำเปล่านี่แหละช่วยได้ แต่ถ้าเป็นน้ำวิตามิน ผมแนะนำว่าคุณวิตามิน ดี สาม นะครับ ยิ่งถ้าเกิดเรื่องกระดูกพรุนต้องมี เค สอง ถ้าใครอยากศึกษาเรื่องของสูตรวิตามิน ดี สาม และ เค สอง นะ เรื่องของชะลอกระดูกพรุน เรื่องของการใช้ไขมันได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงเรื่องของความดันนะครับ เพื่อนๆพิมพ์ว่า ดี เค นอนหลับยาก ดื่มน้ำอะไรดี ให้นอนหลับชาคาโมไมล์ดื่มก่อนนอน ไม่เอาน้ำตาลนะ และอาจจะไปเพิ่มแมกนีเซียมก่อนนอนอ่าหนึ่งเม็ดนะครับ หรือถ้าคุณหลับยากจริงๆอ่ะเพิ่มเมลาโทนินด้วยอีกสักเม็ดหนึ่ง ใครอยากศึกษาเพิ่มพิมพ์ว่าเมลานะครับ หรือพิมพ์ว่าแม็ก แล้วผมแนะนำอย่างนี้ ถ้ายิ่งคุณหลับยาก อย่าดื่มน้ำเป็นลิตรลิตรก่อนนอนนะครับ ให้เพียงแค่จิบจิบแล้วก็นอน ใครที่รู้ตัวว่าสุขภาพไม่ดี อยากจะเปลี่ยนพฤติกรรม อยากจะมีหมอคอย coaching ให้นะครับ คอยส่งการบ้าน คอยเช็คการบ้าน คอยให้คำแนะนำ คอยจี้ คอยขยี้วินัย คอยส่งสูตรอาหารให้ ช่วยอ่านผลแลบนะครับ รวมถึงช่วยแนะนำคลิปออกกำลังกาย คลิปการยืดนะครับ ใครสนใจอยากเรียนลึกๆ หนึ่งต่อหนึ่ง พิมพ์ว่า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ค่าไตสูงมากเลยควรทำยังไงดี หนึ่ง ไปตรวจ สอง เรามีโรคประจำตัวอย่างอื่นอยู่อีกไหม ความดันเป็นไหม เบาหวานเป็นไหมนะครับ ถ้าเกิดไตไม่ได้วายเป็นขั้น สาม บี หรือ สี่ หรือ ห้า นะครับหมอแนะนำว่าลองหาแครนเบอรี่สกัดนะครับ แครนเบอรี่สกัดเนี่ยช่วยบำรุงไตได้ แต่ผมไม่ได้บอกว่าช่วยรักษาไตวายนะ ไม่ใช่นะครับ แล้วไม่แนะนำในผู้ป่วยที่เป็นไตวาย สาม บี ขั้น สี่ ขั้น ห้า นะครับ ใครอยากดูสูตรแครนเบอรี่บำรุงไตของหมอโอ๊คพิมพ์ว่าบำรุงไต ใช้สูตรของหมอน้ำหนักลง สิบห้า กิโลใน สอง เดือน โอ้โห สุดยอดมากเลย ดูหมอมา สี่ เดือน ลดจาก เก้าสิบสาม โอ้โห เหลือ หกสิบแปด นะ ลดไป ยี่สิบห้า กิโลใน สี่ เดือน สุดยอดจริงๆเลย อันนี้คือโหดมากยินดีด้วยนะครับ นี่คือพันธกิจของหมอโอ๊คนะครับ คือช่วยให้เพื่อนๆคนไทยทั่วโลกไม่มีพุงนะครับ ไอ เอฟ ศูนย์หมอโอ๊คน้ำหนักลงไป ห้า กิโล เอวเหลือ ยี่สิบหก นิ้ว โอ้โห สุดยอดเลยนะ สุดยอดเลยนะครับ ใครได้ประโยชน์ฝากแชร์ด้วย ฝากคนละ สิบ แชร์นะครับ ใครสนใจคอร์ส ไอ เอฟ ลดน้ำหนักแบบไม่โยโย่นะครับ ด้วยการทำ ไอ เอฟ แบบง่ายๆ ชิลๆ ทุกคนทำได้ พิมพ์ว่าสนใจ ไอ เอฟ นะครับ ขออวยพรให้เพื่อนๆนำสูตรน้ำของโมกไปใช้ ให้เพื่อนๆลดไขมันแบบไวๆ บำรุงไต กระตุ้นหน้าใส แล้วก็ชะลอวัยแบบที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน วันนี้โมกลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ